ไปทะเลก็แล้ว กินก็แล้ว ผมจะบอกว่าที่ระยองเนี่ยมีที่รีชาร์จอีกที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลย ที่นี่ครับสวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยองนะครับผมที่นี่มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากการนั่งเรือยนต์ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนมาพายเรือคายักด้วยกันไปเลย ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าจริงๆแล้วระยองเนี่ยหลายคนจะนึกถึงทะเลอาหารทะเลหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่จริงๆผมจะบอกว่าที่ระยองเนี่ยมีสวนพฤกษศาสตร์นะครับและบอกได้เลยว่าเป็นสถานที่ unseen แห่งใหม่ ที่คุณอาจจะคิดไม่ถึงว่าระยองมีอย่างนี้ดีกว่า สำหรับผมเนี่ยผมอาจจะใส่แมสเยอะอะผมก็เลยรู้สึกว่าบางทีเนี่ยพอได้มาเที่ยวอย่างเงี้ยได้มาพายเรือแล้วก็ได้ถอดแมสได้สูดอากาศที่แบบสดชื่นจริงๆ บ้างอะผมก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นการรีชาร์จแบบที่ดีอย่างหนึ่งเลยอะ อยากให้ทุกคนมาลองนะครับผมที่นี่ครับพฤกษศาสตร์จังหวัดระยองนะครับแจ่มเท่ เฉียบ และนี่คือทุ่งโปรงทองที่ผมพูดถึงนะครับเป็นอีก หนึ่ง unseen ที่เป็นแรงขับเคลื่อนให้กับระยองนะครับให้คนรู้สึกว่าอยากมาอยากถ่ายรูปนะครับผมจะบอกว่าจริงๆถ้าเรามาเช้ากว่านี้หน่อยนึง มันจะมีแสงแดดที่แบบกระทบใบไม้และดูแบบเป็นสีเหลืองทองแบบ สุดลูกหูลูกตาเลยแต่บังเอิญว่าพอดีผมแวะปั๊มเพื่ออะไรวันนี้ก็จะเลยได้พอประมาณแต่ขนาดพอประมาณนะผมยังรู้สึกว่ามันสวยเลย ผมจะขอเล่าข้อมูลกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับทุ่งโปรงทองที่นี่นะครับที่นี่นะครับเป็นสะพานไม้นะครับที่เราจะลัดเลาะป่าโกงกางเข้ามานะครับผมและอีกแป๊บหนึ่งเราก็จะเจอจุดถ่ายรูปตรงนี้นะครับผมบอกเลยครับว่าที่นี่นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ ธรรมชาติที่สมบูรณ์ที่สุดที่ชาวบ้านเขาอนุรักษ์ไว้นะครับผมจนดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งตัวจังหวัดแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับผมให้ดั้นด้นมาถ่ายรูปกันที่นี่เยอะมากๆเลยนะครับผมและตรงนี้นะครับถ้าเราตรงไปอีกประมาณ600 เมตร เราจะสามารถไปถึงป่าชายเลนปากน้ำประแสได้ด้วยนะครับผมและถ้ามีเวลาพอเราก็สามารถ นั่งเรือชมหิ่งห้อยแถวต้นลำพูได้อีกด้วยนะครับนี่ถามว่าผมรู้ได้ยังไง ผมอ่านมานี่ ป้ายอยู่นี้ ในความรู้สึกของผมแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าทุ่งโปรงทองเนี่ยมันเป็นสถานที่หนึ่งที่มันเป็นมากกว่าสถานที่เที่ยวนะครับผมแค่รู้สึกว่า ทุ่งโปรงทองเนี่ยสำหรับผม นั่นคือเป็นการสร้างวิถีชีวิตของชาวบ้านเป็นการเสริมรายได้ให้กับชาวบ้านแถวนั้นมันไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวแค่คุณไปเที่ยวเท่ากับช่วยชาวบ้านแล้วเราได้ไปเที่ยวเราได้คอนเทนต์ชาวบ้านเองก็ได้เงินไปประทังชีวิตต่อไปในสภาวะแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันก็ win-win กันทั้งคู่แหละ สุดท้ายสำหรับผมนะ เราได้เห็นชาวบ้านยิ้มเวลาเราไปหาเขาเขาดีใจ เนี่ยมันคือการ recharge passion ผมมากกว่า